เจาะลึกสมรภูมิความนิยม สรุปผล Brand Reputation Index ธันวาคม 2025 ใครคือที่สุดของปี สวัสดีค่ะแฟนข่าว K-POP และผู้ติดตามความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงเกาหลีทุกท่าน ในช่วงโค้งสุดท้ายของปี 2025 แบบนี้ สิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า ใคร คือตัวจริงที่มีอิทธิพลต่อผู้บริโภค และแบรนด์สินค้ามากที่สุด คงหนีไม่พ้นการประกาศผล ดัชนีชื่อเสียงแบรนด์รายบุคคล Individual Girl Group Member Brand Reputation Index ประจำเดือนธันวาคม ซึ่งสถาบันวิจัยธุรกิจเกาหลี The Korean Business Research Institute เพิ่งเปิดเผยตัวเลขล่าสุดออกมาสดๆ ร้อนๆ การจัดอันดับในเดือนนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการรวบรวมข้อมูล Big Data ตลอดทั้งปี เพื่อวัดผลความนิยมใน 4 ด้านหลัก ได้แก่ ดัชนีการมีส่วนร่วมของผู้บริโภค การรายงานข่าวของสื่อ การสื่อสาร และการรับรู้ในชุมชนออนไลน์ วันนี้เราจะมาไล่เรียงเจาะลึก Top 10 ที่น่าสนใจที่สุดในรอบปี อันดับ 10 วอนฮี ILLIT ราชินี Gen 5 ที่ไม่มีใครโค่นลง เริ่มกันที่อันดับ 10 กับน้องเล็กแต่แรงไม่หยุดอย่างวอนฮีจากวง ILLIT ค่ะ เธอคือตัวแทนจากเจเนอเรชันที่ 5 เพียงคนเดียว ที่เบียดเข้ามาอยู่ใน Top 10 ของตารางรวมได้สำเร็จ สิ่งที่น่าสนใจคือ วอนฮีรั้งอันดับหนึ่งของรุ่นเดียวกัน ทิ้งห่างเพื่อนร่วมรุ่นแบบไม่เห็นฝุ่น โดยภาพลักษณ์ที่สดใส และกระแสความนิยมที่ต่อเนื่องมาจากเพลงไวรัลตลอดปีทำให้เธอกลายเป็นบลูชิพหรือดาวรุ่งที่แบรนด์สินค้าวัยรุ่นต้องการตัวมากที่สุดในขณะนี้ค่ะ อันดับ 9 คาริน่า aespa การกลับมาทวงบัลลังก์ visual แห่งชาติ ในอันดับที่ 9 คือคาริน่าจาก aespa หลังจากที่เดือนก่อนๆ เธออาจจะได้รับผลกระทบจากกระแสข่าวการเมืองในเกาหลี ที่ดึงชื่อเธอเข้าไปเกี่ยวข้อง แต่ในเดือนธันวาคมนี้ คาริน่าพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ฐานแฟนคลับ และบารมีแบรนด์ของเธอนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าจะสั่นคลอนได้ง่ายๆ โดยเฉพาะหลังจากคัมแบ็กเพลง Whiplash ที่ส่งให้ภาพลักษณ์ AI Visual ของเธอ กลายเป็น Talk of the Town อีกครั้งค่ะ อันดับ 8 จีซู BLACKPINK เมื่อนักแสดงคิมจีซูเริ่มเดินเครื่อง อันดับที่ 8 ตกเป็นของจีซู พี่ใหญ่แห่ง BLACKPINK แม้ในปีนี้เธอจะเน้นหนักไปทางงานแสดงอย่างซีรีส์ Newtopia หรือ Influenza แต่ชื่อเสียงของเธอก็ยังติดอยู่ในอันดับต้นๆ ตลอดเวลา การวิเคราะห์ระบุว่า ดัชนีสื่อของจีซู พุ่งสูงขึ้นจากการเปิดกล้องโปรเจกต์ใหม่ๆ และการปรากฏตัวในงานแฟชั่นระดับโลก ในฐานะ Global Ambassador ของ Dior ที่ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ อันดับ 7 Winter aespa เสน่ห์ที่เข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย คู่หูร่วมวงของคาริน่าอย่าง Winter เข้ามาอยู่ในอันดับที่ 7 ค่ะ Winter เป็นไอดอลที่มีคะแนนด้านความไว้วางใจจากผู้บริโภคสูงมาก โดยเสียงร้องที่มีเอกลักษณ์ และลุคที่ปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย ทั้งเท่และหวาน ทำให้เธอยังคงรักษาความนิยมในใจสาธารณชนเกาหลีได้อย่างมั่นคง อันดับ 6 ฮวาซา MAMMO ไอคอนแห่งความมั่นใจและเอกลักษณ์เฉพาะตัว มาถึงอันดับที่ 6 กับรุ่นพี่สายศิลปินอย่างฮวาซาค่ะ เดือนนี้เธอได้รับความสนใจอย่างมากจากการทำกิจกรรมเดี่ยวที่โดดเด่น และคอนเซปต์การแสดงที่กล้าหาญ คะแนนของฮวาซามักจะพุ่งสูงในด้านดัชนีชุมชน เนื่องจากเธอมักจะเป็นหัวข้อสนทนาที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของไอดอลทั่วไป สู่การเป็นศิลปินที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ค่ะ อันดับ 5 อันยูจิน IVE เจ้าแม่วาไรตี้และพรีเซนเตอร์เบอร์หนึ่ง เข้าสู่ top 5 กับ leader สาวคนเก่งอันยูจินจาก IVE ค่ะ ยูจินคือหนึ่งในไอดอลที่มีงานพรีเซนเตอร์ในมือมากที่สุดคนหนึ่งในเกาหลีใต้ คะแนนของเธอเดือนนี้มาจากการที่วง IVE ประสบความสำเร็จอย่างสูงในการทัวร์คอนเสิร์ตโลก บวกกับภาพลักษณ์ความฉลาดและไหวพริบในรายการวาไรตี้ ที่ทำให้เธอเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยอย่างแท้จริงค่ะ อันดับ 4 ลิซ่า BLACKPINK Global Star ที่นำพาเสน่ห์ไทยสู่สากล อันดับ 4 คือความภาคภูมิใจของพวกเราค่ะ ลิซ่าเดือนธันวาคมนี้ คะแนนของลิซ่าก้าวกระโดดอย่างมาก จากการที่เธอขึ้นปกนิตยสารทรงอิทธิพลระดับโลกอย่าง The Wall Street Journal และการได้รับการแต่งตั้งเป็น Amazing Thailand Ambassador 2026 การเปิดตัวบริษัท LLLOD Company และการเดินสายรับรางวัลในต่างประเทศทำให้ลิซ่ามีดัชนีชื่อเสียงที่เน้นไปที่ความยิ่งใหญ่ระดับสากล โดยเฉพาะคีย์เวิร์ดอย่าง Global Icon และ Ambassador ที่พ่วงท้ายชื่อเธอเสมอค่ะ อันดับ 3 โรเซ่ BLACKPINK ปรากฏการณ์ APT เขย่าชาร์ตโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเพลง APT ค่ะ อันดับ 3 จึงตกเป็นของโรเซ่อย่างไม่ต้องสงสัย คะแนนดัชนีสื่อและการสื่อสารของโรเซ่พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์จากการร่วมงานกับบรูโน มาร์สและการเซ็นสัญญากับเอเยนซี่ยักษ์ใหญ่อย่าง WME เพื่อลุยตลาดโลก โรเซ่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความสามารถด้านดนตรีที่ชัดเจน สามารถเปลี่ยนเป็นชื่อเสียงแบรนด์ที่ทรงพลังได้อย่างไรค่ะ อันดับ 2 เจนนี่ BLACKPINK ผู้ชนะแดซังและ trendsetter เบอร์หนึ่ง อันดับที่ 2 คือเจนนี่ เดือนธันวาคมถือเป็นเดือนทองของเธออย่างแท้จริงค่ะ หลังจากที่เจนนี่คว้ารางวัลแดซัง หรือ Grand Prize จากงาน MMA 2025 ร่วมกับ G-Dragon ทำให้ชื่อของเธอถูกพูดถึงในทุกพื้นที่สื่อ นอกจากนี้ยังมีข่าวการร่วมรายการวาไรตี้ใหม่กับ PD คิมแทโฮ ทำให้ดัชนีชื่อเสียงของเจนนี่ในเกาหลีใต้นั้น ไร้เทียมทานอย่างยิ่งค่ะ คีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องคือคำว่า legendary performance และ global superstar ค่ะ อันดับ 1 จางวอนยอง IVE บัลลังก์ It Girl ยุคปัจจุบัน และอันดับหนึ่งประจำเดือนธันวาคม 2025 ยังคงเป็นของจางวอนยองจากวง IVE ค่ะ ด้วยคะแนนดัชนีรวมสูงถึง 7,536,058 คะแนน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน 3.14%ค่ะ วอนยองพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เธอคือศูนย์กลางของวงการบันเทิงเกาหลีในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริง คีย์เวิร์ดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ lovely charming และ chic รวมถึงหัวข้อข่าวที่เกี่ยวข้องอย่าง XOXO The Christmas Song และบทบาทการเป็น MC จากการวิเคราะห์เชิงบวกเชิงลบ วอนยองมีคะแนนปฏิกิริยาเชิงบวกสูงถึง 92.40%ค่ะ ซึ่งแสดงว่าไม่ว่าเธอจะทำอะไร ก็เป็นกระแสและได้รับความรักจากแฟน ๆ และแบรนด์สินค้าอยู่เสมอค่ะ บทสรุปและวิเคราะห์ภาพรวม หากเรามองภาพรวมของเดือนธันวาคม 2025 จะเห็นเทรนด์ที่ชัดเจน 2 ประการค่ะ 1. BLACKPINK ยังคงเป็นกำแพง แม้จะเน้นงานเดี่ยว แต่สมาชิกทั้ง 4 คนยังคงยึดครองพื้นที่ในท็อป 10 ได้อย่างเหนียวแน่นค่ะ เจนนี่ อันดับ 2 โรเซ่ อันดับ 3 ลิซ่า อันดับ 4 จีซู อันดับ 8 สะท้อนว่าแบรนด์บุคคลของพวกเธอนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่ความเป็นวงจะจำกัดไว้ได้ค่ะ 2. IVE คือผู้นำ Gen 4 การที่จางวอนยองครองอันดับ 1 และอันยูจินอยู่อันดับ 5 แสดงให้เห็นว่า IVE คือวงที่เข้าถึงตลาดมวลชนในเกาหลีใต้ได้ดีที่สุดในขณะนี้ค่ะ